วันนี้
ได้มีโอกาสไปเที่ยวกับเพื่อนของเยนาอยู่ด้วยกันตั้งแต่เตรียมอนุบาลแล้วก็มาอยู่ยูจิวอนจนตอนนี้เข้าป.1
คืออยู่
ก็คืออยู่โรงเรียนเดียวกัน
สถานที่นี้ชื่อ
โอโตกิโอจูเซ็นเตอร์
ง่ายๆก็คือคิดว่าคล้ายๆประมาณท้องฟ้าจำลองบ้านเราอะแต่ว่าเขาก็จะรวมเรื่องราวเกี่ยวกับนักบินอวกาศเกี่ยวกับยานอวกาศเกี่ยวกับนอกโลกว่ามีอะไรมีดาวอะไรบ้างอะไรประมาณนี้
เนี้ยเด็กๆก็ตื่นเต้น ตื่นเต้นไปกว่าเด็กๆก็คืออัปปานี่แหละค่ะ
คือประมาณว่าเห็นอะไรน่าสนใจหน่อยเป็นต้องยืนหยุดอ่านทุกที
เรื่องก็มีอยู่ว่าเยซอนขึ้นไปแล้วนางก็ control ก็คือซ้ายขวาอะไรเงี้ยแล้วเกินเวลาที่เขากำหนดไงเครื่องมันก็ค้างเติ่งอยู่อย่างนั้นน่ะจะไปต่อก็ไปไม่ได้จะลงก็ลงไม่ได้จนเจ้าหน้าที่ก็มา หมุนปรับเก้าอี้ลงให้
อันนี้เด็กๆสนุกกันมาก
เล่นแบบว่า
4-5 รอบอะ
ตอนไหลลงไปมันก็สนุกอะนะแต่ว่าคือตอนเดินขึ้นมา
มันสูง
ออมมาก็ขอ2รอบพอแล้วก็ไม่ไหวเยนายเยซอนเล่นกันหลายรอบมาก
ส่วน
เด็กๆก็คือจะสนุกกันจริงๆนะไหลลงไปก็สบายหรอกแต่ว่าตอนขึ้นไปคือมันก็ต้องเดินขึ้นทางเนินขึ้นไปเพื่อที่จะลงมาอีกครั้งหนึ่งเยซอนนี่วนอยู่หลายรอบมากเล่นกันสักพักหนึ่งอากาศก็ร้อนๆนะช่วงนั้นที่เราไปกันก็มานั่งพักดื่มอะไรเย็นๆเหมือน Slurpee บ้านเราคือเป็นน้ำสีๆเกล็ดหิมะเย็นๆอีกอย่างหนึ่งที่ซื้อก็คือแก้วด้วยแหละอยากได้แก้วกันก่อนกลับโซลเราก็มาแวะกิมโปมาทานอาหารร้านชาบู
ก็
อร่อยมาก
แก้วโซจูน่ารักมากเลยอะดูสิเป็นรูปแพนด้าอันนี้ก็คือสภาพหลังทานเสร็จเรียบร้อยแล้วการันตีได้ว่าอร่อยมากเราก็มาเดินย่อยอาหารกันตรงนี้คล้ายคลองเวเนเซียไหม
ไม่รู้เหมือนกันนะลองดูสิมันคล้ายไหม
ขอเรียกว่าคลองกิมโปแล้วกันเนาะ ที่เห็นนี้ก็คือครอบครัวเพื่อนของเยนานั่นเอง
เอามาให้ดูอีกรอบนึงทุกคนว่ามันสวยไหมอะโอเคบรรยากาศมันดีนะเขาทำคลองกั้นระหว่างสองฝั่งเราสามารถเดินวนไปวนมาได้นั่งเรือได้นี่แล้วก็มีที่ให้ถ่ายรูปสองข้างทางก็คือร้านอาหารแบบเต็มๆเลยเป็นร้านเหล้าร้านไก่ทอดร้านอะไรอย่างเงี้ย
สุดท้ายลงท้ายก็คือรูปที่ไปถ่ายที่โอโตกิโอจูเซ็นเตอร์ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะแล้วก็คราวหน้ามีอะไรอัปเดตจะมาให้ดูกันอีกนะ